สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ญิ๋งญิ๋งกะสิเอากางเกงที่ลูกค้าเพิ่นสิมาซ่อมให้เบิ่งนะจ้า มันเป็นกางเกงที่แบบว่าเป้าแตก เพื่อนๆ คนใดที่ว่ามีกางเกงเป้าแตกลักษณะนี้ก็สามารถซ่อมได้เด้อจ้า สามารถนำมาซ่อมได้เด้อจ้าเพื่อนๆ นี่ สิใกล้จะแตก หรือว่าอีกนิดนึงก็จะขาดแล้วจ้าเพื่อนๆ นี่ สามารถซ่อมได้ แสดงว่ากางเกงที่เฮาใส่จนแตกนี่คือกางเกงที่ตัวโปรดของเฮานะจ้าเพื่อนๆ ลักษณะ เป็นลักษณะนี้ละจ้านี่ สิมีหลายตัวเด้อจ้าเพื่อนๆ ที่ลูกค้าเพิ่นนำซ่อมเนาะ อันนี้ก็สีดำ บางอันก็สิเป็นข้างหนึ่ง ข้างที่สองก็สิเริ่มมีอาการได้จ้ะนี่เพื่อนๆ นี่ เป็นลักษณะนี้เนาะตอนนี้ มีหลายตัวอยู่จ้า เฮาก็ซ่อมไปตามจุดที่ลูกค้าเอามาให้เด้อจ้ะนี่ นี่สิบอกลักษณะของการที่เฮาจะเย็บเด้อจ้าเพื่อนๆ ว่าเฮาจะเย็บขนาดใดเนาะ เพื่อนๆ ที่แบบว่าอยากหัดซ่อมผ้าเด้อจ้าเพื่อนๆ ลักษณะของการแตกเด้อจ้าเพื่อนๆ นี่ก็สิบอกวิธีนะจ้า เพราะเวลาเฮาเย็บ เฮาจะเย็บขึ้นมาสูง เลยจากจุดเพิ่นแตกเด้อจ้าเพื่อนๆ ขึ้นไปเด้อจ้า เพื่อนๆ สิสามารถเอาประมาณนิ้วกว่า หรือว่าจะขึ้นไปให้ฮอด 2 นิ้วก็ได้เด้อจ้า นี่คือตรงที่มันแตกแล้วจ้ะนี่ เพื่อนๆ สิเอาขึ้นมานิ้วครึ่ง หรือว่าสิเลยขึ้นมาประมาณ 2 นิ้วก็ได้เด้อจ้า ลักษณะของการที่เราจะเย็บเนาะ เฮาก็สิเย็บเส้นนี้เด้อจ้าเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นหยังเฮาคือเย็บเส้นนี้ เวลาเฮาเย็บปะเนาะจ้า เพราะว่ามันสิแตกมาฮอดทางนี้แล้วจ้ะนี่เพื่อนๆ เฮาต้องสกัดไว้ก่อนเนาะจ้ะนี่ เฮาจำเป็นต้องเย็บออกมาจากตรงที่เป็นแผลของเพิ่นนะจ๊ะนี่เพื่อนๆ นี่ อีกฝั่งทางหนึ่งนี่ก็คือกันนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่ จากแผลของเพิ่นนิ้วครึ่ง หรือว่าเพื่อนๆ จะเอา 2 นิ้วก็ได้เด้อจ้ะนี่ คือขีดบอกเพื่อนๆ ให้ว่าลักษณะที่เขาจะเย็บไปถึงขนาดใดนะจ๊ะนี่เพื่อน วิธีปะเราก็สามารถปะแบบ ย่ำไปย่ำมาก็ได้เด้อจ้าหรือว่าเราสิบ่ย่ำไปย่ำมาก็ได้นะจ้าเพื่อนๆฟังทางนี้เราก็ เพื่อนๆเห็นบ่นี่ ห้อยนี่เราก็เย็บตามห้อยนี้เลยก็ได้จ้าเพราะว่า ป้องกันการที่เพิ่นจะแตกเด้อจ้ะนี่ สิมีห้อยเย็บนี่เนาะ เราก็สามารถเย็บตามเพิ่นเลยก็ได้จ้ะนี่ หรือว่าเพื่อนๆจะเอาต่ำลงมากกว่าห้อยที่เพิ่นเย็บนี่ก็ได้เด้อจ้ะ เวลาเพื่อนๆปะเนาะ ทำนี่ก็ได้เด้อจ้ะเพื่อนๆ นี่คือผ้าที่เตรียมไว้เด้อจ้ะเพื่อนๆนี่ สิมีขนาด ซ้ำกันกับตรงนี้เด้อจ้ะแต่ว่าเพื่อนๆมีพื้นใหญ่ก็เอาพื้นใหญ่กว่านี้ก็ได้เด้อจ้ะเวลาเขาปะแล้วเขาจะตัดออกก็ได้เด้อจ้ะนี่ แต่ว่ายิ่งสิประกบทั้งในเนาะจ้ะให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ เพื่อนๆจะเอาไป เฮ็ดตามเด้อจ้ะ นี่คือ ด้านในของกางเกงนะจ๊ะเพื่อนๆนี่สิวางเป็นแบบให้เพื่อนๆเบิ่ง เพื่อนๆสามารถตัดให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้เด้อจ้ะเพราะว่า เวลาเราปะแล้วเราจะเกลี่ยออกก็ได้นี่ นี่คือหน้าผ้านะจ๊ะนี่คือบ่แม่นหน้าผ้าเนาะ เวลาเพื่อนๆวางก็ให้เพื่อนๆ ทับตรงรอยที่เพิ่นปะไว้นี่จ้ะเพื่อนๆนี่ เป็นลักษณะนี้เนาะจ้ะนี่ ถ้าเพื่อนๆคนใดที่แบบว่าย้านเพิ่น แล่นไปแล่นมาก็สามารถเอาเข็มหมุดมากัดไว้ได้เด้อจ้า จะเพื่อนๆก็เอาเข็มหมุดกัดไว้จั่งซี้ก็ได้ เวลาเพื่อนๆเย็บ เพื่อนๆต้อง เย็บจักประมาณรอบสองรอบเพื่อนๆก็ดึงเข็มหมุดออกได้จ้า เดี๋ยวเพื่อนๆเขาก็สิ วางลักษณะนี้นะจ๊ะอยู่ข้างในของกางเกงเนาะ แล้วจากนั้นเพื่อนๆก็จะ นำไปเย็บด้วยจ้ะเพื่อนๆนำไปเย็บปุ๊บเพื่อนๆก็จะดึง เข็มหมุดออกนะจ๊ะเพื่อนๆดึงรอยเข็มหมุดออกเนาะจ้าอันนี้คือ ญิ๋งญิ๋งสิบอกวิธีของ การวางผ้านะจ๊ะเพื่อนๆสามารถวางพื้นใหญ่ก็ได้เด้อจ้าหลังจากเข้าปลาแล้วเขาจังเขียนออกก็ได้เด้อจ้าสำหรับคลิป นี่ก็มีส่ำนี้เด้อจ้าเพื่อนๆฝากขอบคุณเพื่อนๆเด้อจ้าที่เขามารับชมนะจ้าสวัสดีจ้า